ดยนะครับเคอ่าเวากัด5 4 3 2คอม10วัน3ลาวิวเอาลเว้นก่อนคุณจำนนค่ะ12วัน3ล้านวิวเหรอผมดีใจครับดีใจมาว่าจริงๆก็พอได้รู้เรื่องราวว่ากว่าจะได้สักวิวนี้มันยากขึ้นด้วยระบบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายอดของการัฟมันค่อนข้างคือเป็นสิ่งที่เรา มันมันจะดีแหละถ้าเกิดผู้คนแบบปอกอดมันแบบซึ่งซึ่งพอปล่อยออกมันเป็นแบบนั้นนหะเราก็ยิ่งรู้สึกเออรู้สึกดีมากอยู่แล้วอย่างไรซึ่งของพี่แอมยังคุงแบบว่ารังรึยูง,ยงใช่ครับ,บ<ช>รยัช่คเับพี่แอมเขาก็ยังมีความรายกาาขึ้นคือ,อ,อถ้าเราสังเกตการทํางานกับพี่แอมมาน้งแต่พิ์รักแรกเลยการเขียนพี่แอมจะคุ้นขึ้นมากพิงจะดูแบบดูเป็นมิติรักแรก พอเป็นในส่วนของแบบจำนน์เนี่ยเรามีเล่นกับคำว่าจำคำ,คำไทยอะไรเงี้ยเล่นเยอะมากเราก็เก้มเก่งมากเ,เก่งมากเพราะนั้นมันก็เลยทําให้แบบพอเราเห็นเนื้อเพลงมันดีขนาดนี้ยเราก็ต้องกลับไปเตรียมตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับการที่มีชื่อตัวเองอยู่ในชื่อเพลงรวยคุณหน่อ๋อตอนแรกแบบไม่ไม่คิดว่ามันจะจะทาได้ไม่คิดว่ามันจะทําได้เพราะว่า<อ>เราไม่เคยเอาชื่อเราประกอบกันเลยซ้ำที่เราอยู่กับชื่อนีอ้มาแบบ2 7 28ปเลยี แต่ว่าเพี้ยมทาได้แล้วแล้วทําได้ดีมากจริงๆผมก็ยิ่งรู้สึกว้าวมากๆกระแสตอบรับมันดีมากแฟนๆชอบมากจริงๆใช่ครับใช่ก็ผมว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเข้าใจได้ง่ายในขณะที่แบบเราเล่นคำเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ว่าวิธีการร้องร้องให้มันเข้าใจง่ายๆคำที่เพี้ยงมาจัดวางเนี่ยมันเป็นคาที่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าสามารถทําให้ฟังแล้วยังรู้สึกถึงได้เพราะฉะนั้นมันก็ แจ๋วดีฮะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆของการทำงานเชนี่ขอบคุณคนฟังทุกคนเลยครับที่แบบว่ารอกันมาถึงเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ก่อนวันที่เราปล่อยก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันแล้วว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเมื่อไหร่จะปล่อยอ่ะ,ะอ,อีกเร็วๆนี้จะมีแบบว่าโปรเจกต์กับคุณเจ๊พด้วยอ๋อใช่ครับใช่ครับตื่นเต้นไหมคะัตื่นเนต้นมากครับผมไม่น่าจะผมพูดได้แค่ไหนนะเหมือนเขาจะไม่ให้พูดมากด้วยแต่เอาใช่แต่เอาเป็นว่าหลักๆก็คืออยากให้ติดตามนะครับเพราะนี่เป็นโปรเจกต์ที่ ถ ina, maison, ือว่าปีนี้เราเราได้ชวนเพื่อนมาสนุกุกันคือนนในจริงๆหลายๆปีก่อนนี่มีมีอะไรที่อยากจะร่วมทากับพี่ๆเพื่อนๆในโงการเลงเนี่ยด้วยกันตลอดต้องผมรู้สึกว่าเราเราไม่ได้ไกลกันต้องขอบคุณทางเลิฟพีชด้วยครับคือเขาเปิดโอกาสให้เราได้แบบเออชวนคนนี้มันมาเช่นในระบ้งของนนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยเวลามันมันยากกับในปีที่แล้วพอปีนี้นนบาลานซ์ขึ้นเวลาขึ้นก็ก็เลยชวนมาเจอมามาช่วยกัน ที่ม่แพกับการเริ่มงานกับเจมส์สะออกมาเป็นแบบไหนสาระพงนะ<อ>ตัวชิ้นงานที่มันออกมาแล้วเราได้ฟังแล้วผมไม่ไม่ไมีอะไรต้องลุ้นเน<ม>ี่ยคือผมรู้สึกว่าเรา,<ม>เ,ราเรามาทํางานชิ้นนี้ด้วยกันเป็นเหมือนบุกใหม่ที่เรามาปักด้วยกันกา,ก,าการทำงานก,าก,ากาบับเจมส์แล้วมันสนุกมากครับ<ม>ตลอดที่ทํางานเพราะว่าต่างคนต่างแบบเวลาเักผ่นน้อยกันทั้งคู่ก็หลังจากอัดเพลงก็จะมานั่งคุยกันเรื่องสารทุกข์สุดดิบชีวิตว่านายได้นอนวันกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยก็ก็แจ๋วดีโอเคก็รอติดตามเนาะโอเคครับขอบคุณครับคุณงเขาติดตามนะอีกสองคุณจ้าเรียบร้อยเรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณมาก